สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอซีหลามคง วันนี้ผมเข้ามาในเกม Roblox อยู่ใน map Escape the Darkness เป็นเกมคล้ายๆเกี่ยวกับ Dead by Daylight นั่นแหละ เออ แต่เป็นแนว Roblox สี่เหลี่ยมๆนี่แหละ <laughs> ถ้าบอกว่าเสียงมันแปะหรืออะไรก็แป๊บนะ อ่ะ เสียงให้ชัด ก็คือตอนนี้ผมอาจจะใส่แมสอยู่นะ เนื่องจากผมติดโควิด เออ อันนี้ติดจริง ใช่ ติดจริง แต่กูอยากเล่นเกมจบนะ โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวพอถึงเริ่มเกม อันนี้เขารอฆาตกรอยู่นะ ว่ามันจะสุ่มเป็นฆาตกรใคร เอ้ย ว่าจะใครเป็นเดี๋ยวลิ้นพันเลย ว่าใครจะใครจะเป็นฆาตกร อ่ะ ก็มันจะสุ่ม ก็คือมันจะไม่มีหมุนหรืออะไรนะ ก็คือถ้าคนไหนหายไปคนนั้นแหละเป็นฆาตกร ไง สุ่มแบบไหนก็ไม่รู้เฮีย ส่วนวิธีการเล่นเหรอ ก็คล้าย Dead by Daylight ซ่อมไฟ เอ่อ แล้วก็ ซ่อมไฟ เอาตัวรอดเปิดประตูแค่นั้น แล้วก็หนีฆาตกร เอ้ย เน่เน่เน่กดตรงนี้ อันนี้จะเป็นพวกสายอาชีพที่เราเล่นนะ อันนี้เราต้องเติม ไม่ได้เติมเดี๋ยวเราต้องซื้อพันสองร้อยห้าสิบ แต่ผมมีแค่สองร้อยไง เนี่ย แต่ผมจะเล่นสาย Engineer ใช่ แล้วก็ อ๋อ ผมเล่นสาย นะ สาย Engineer อันนี้ส่วนนี้จะเป็น perk ส่วนตรงนี้จะเป็นการสุ่ม perk แล้วก็อัพ perk นะครับ อันนี้ perk สามขีดก็คือผม perk เวลตันแล้วนะ ถ้าเป็นปกติจะเป็น perk หนึ่งขีด แต่ผมอัพอันนี้เป็นเวลตันแล้ว ไปไปไป ready อันนี้คือที่โดดนะ ผมไม่ได้ต้องบอกนะ อันนี้ก็เป็นที่จุ้มเหมือนกันเนี่ย เป็นประตู แล้วก็มีหน้าต่างเหมือนคล้ายๆ Dead by Daylight เลย ส่วนวิธีการซ่อม อันนี้จะเห็นท่านผู้ชมเห็นเครื่องปั่นไฟปะ มันต้องขึ้นเป็นเอ่อภารกิจเป็น step step ของมันอะ อันนี้เป็นช่องท่านผู้ชมเห็นสามช่องปะ ช่องนี้จะเป็นพวกเครื่องปั่นไฟ ช่องนี้จะเป็นพวกใส่หลอดของเครื่องไฟฟ้า แล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นสายน้ำมัน แต่ว่ามันจะขึ้นอันไหนก่อนเนี่ย อันนี้คือสายไฟฟ้าเราต้องไปเก็บอันนี้ แล้วก็เอาไปใส่ไอ้เครื่องหมายที่เป็นสายไฟฟ้าสามอัน เพื่อทำเสร็จหนึ่งอัน พอทำเสร็จหนึ่งอันแล้วก็ต้องทำอีกหนึ่งอัน อันนี้ต้องเปิดที โอเค ผมจะมองให้ทั่วๆนะ เฮ้ย มีโน้ตตรงนี้ด้วย เอ่อ ถ้าเจอโน้ตก็เก็บด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง อ่ะ ผมเก็บไอ้หลอดไฟมาแล้ว ส่วนไอ้ด้านซ้ายที่ขึ้นเนี่ย อันนี้คืออะไรจ๊ะ อันนี้คือเพื่อน เพื่อนที่โดนจับไปแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็หา อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวผมช่วยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นแอนิเมชันหัวใจปะ มาแล้ว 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 อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ย อย่าล่อมาทางนี้ดิ อ๋อเพื่อนแตกเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้นะ เนื่องจากมันใกล้เนี่ยเห็นไหมต้องใส่ครบให้สามอัน พอใส่เสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นอันเนี้ยเป็นหนึ่งอัน ก็คือต้องทำเสร็จสองอันอะ จะไปช่วยเพื่อนดีป่ะ โอเคมีคนช่วยแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิด เฮ้ยเฮ้ย มันหัวใจมันเต้นอ่ะ อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น อ่ามีเสร็จแล้วหนึ่งอันเหลืออนุนอนุนอนุน เดี๋ยวผมไปเปิดหีบก่อน สาย engineer นี้มันจะทำเอ่อภารกิจเร็วขึ้น perk มันอ่ะ มันจะมีแบบ ไม่ใช่ซ่อมไฟนะจะเป็นเครื่องปั่นไฟกับสายน้ำมันนะมันจะใส่เร็วขึ้นถ้าเป็นสาย engineer ปึ๊บ โอเค ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยผมช่วยเพื่อนก่อน ส่วนวิธีการฮิวเห็นปะเดี๋ยวต้องมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็ฮิวให้เพื่อนอันนี้ฮิวให้เพื่อนนะครับ มันมาป่ะ ไม่มานะ ส่วนสายหมอมันจะสามารถฮิวไอ้นี่ก็ได้ เอ่อเป็นฮิวเพื่อนแล้วก็ฮิวตัวเองได้ เดี๋ยวผมจะเล่นสายหมอให้ดูตาหน้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมน้ำมันดีกว่า อันนี้เห็นไหมอันนี้ perk ผมทำงานแล้วถ้าขึ้นเป็นสีเหลืองเห็นไหมมันจะขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวผมต้องรีบเติมก่อน เพราะผมไม่แน่ใจว่าฆาตกรมันอยู่ไหน ไม่ได้เอา perk นะอ๋อนั่นนั่นนั่นอันนี้ perk ผมทำงานนะเนี่ยนะอันนี้ perk ทำงานเมื่อฆาตกรพังพวกกับดักหรือประตูอ่ะ มันจะขึ้นว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน มันก็สะดวกดีนะ ผมจะไปเติมอันนั้นต่อ แต่วางไว้ก่อนไปช่วยเพื่อน เฮ้ยถ้าแตกหมดจะไอ้นี่ไม่ได้ ก็คือเราอย่าโดนเออฆ่าตายนะ เนี่ยเราจะมีหัวใจอยู่ อยู่สามด้านขวาขวาบนนะท่านผู้ชมเห็นไหม อ๋อ อ๋ออันนี้เพื่อนออกเกมไปแล้ว เมื่อกี้นี้ช่วยทันนะแต่เพื่อนออกเกมไปแล้วก็เลยนี่ งั้นเดี๋ยวผมเติมอันนี้ต่อ สายของผมมันจะทำพวกภารกิจเร็วขึ้นแล้วก็จะซ่อมพวกกับดงกับดักให้อย่างเช่นหน้าต่างหรือไม่ก็พวกประตูอ่ะ อันนี้ผมจะซ่อมให้เอ้ย ทำไมเพื่อนออกเกมรัวๆเลยอย่าออกสิ โอ้ถังน้ำมันอยู่ไกลจัง เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนคนนี้ก่อนเพราะผมไม่แน่ใจว่าผู้เหลือรอดชีวิตอะเหลือกี่กี่คนเพราะมันไม่มีขึ้นอ่ะ เผื่ออาจจะเหลือผมคนเดียวแล้วผมก็อาจจะช่วยเพื่อนอยู่ก็ได้ อ่ะฮิว ฮิวให้เลยแล้วกัน มันมาแล้วมาแล้วไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วไปแล้วจ้า ผมจะไปช่วยคนก่อน เพื่อล่อให้ถึงที่สุดล่อให้ถึงที่สุด อ๋อมีคนช่วยอยู่ งั้นผมจะแบกถังนี้ไปเติมถังของผมก่อน เฮ้ยเอาตรงนี้ด้วยใกล้ดี หรือเปล่า ใครตามมาวะ โว้โว้โว้มันตามมา รู้จักเดอะเจี๊ยกปะ เดอะเจี๊ยก แน่ๆหน่อยแน่ๆหน่อย นั่นน่ะ <laughs> กูได้มาเก่งจริงไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนมันจะไม่ทำไอ้ภารกิจกันเลยเหรอ เร็วเร็วเร็วทำทำทำ เร็วเร็วเร็ว เอาแล้วมันเปิดเปิดดิโอ้สวย ไปเลยจ้า ได้ยินแต่เสียงหัวใจแต่ไม่เห็นมัน ซ่อมซ่อมซ่อม เอามาไล่คนอื่นอยู่ จังหวะนี้แหละ ไอ้ห่าเอ้ยแตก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  โอ้ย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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาดิมันจะไปใครจะไล่ใครเลือกดีๆไอ้ดูเฮ้ยมันเลิกมันเลิกผมว่ะเอาเรื่องนะ งั้นผมจะจู้กับมันทั้งวันเลย ทั้งวันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> แตก ช่วยด้วย ช่วยด้วย ซอยคอแน่ซอยคอแน่ อันนี้ผมเพิ่งโดนครั้งแรกไงไม่เป็นไร ขอเสร็จสักอันได้ไหมเวลาจะหมดแล้วฆาตกรมึงก็ตึงเกินคือแบบมันโอ้โหเพื่อนโดนกับดักมันอีก ไม่น่ารอด ผมจะตายแล้วครับ ผมจะตายแล้ว ใครก็ได้ช่วยผมหน่อย จะตายแล้วเฮ้ย นาย เอาแล้วไอ้ที่มันกรี๊ดก็คือมันจะบอกเป็นมันเป็น skill ของมันก็คือจะบอกตำแหน่งของ ของผู้เล่นอะว่าอยู่ตรงไหนมั่งอืม อ่า แป๊บนะท่านผู้ชม ขอเช็ดน้ำมูกแป๊บ คือผมใส่แมสแล้วก็มันมันมีน้ำมูกไหลเนี่ย โอเค เราได้จะตายกันหมดแล้วล่ะท่านผู้ชม เราแพ้แล้ว เวลาบ่พอ เฮ้ย มันมีถังน้ำมันตรงนี้แหละ ใครพังอะไรอยู่ ไกลอยู่มั้ง จะล่อมาทางนี้ทำไมล่ะเฮีย เติมต่อไม่สนแล้ว เร็ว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  เวลาจะหมดแล้ว ไป ไปนู้นต่อ นู่นนู่นน่ะอันอันนั้นใกล้จะเสร็จแล้ว แต่มันเฝ้าดีปัญหา มันน่าจะตามเพื่อนอยู่มั้ง เฮ้ยมันมีโน้ตตรงนั้นด้วย ช่างแม่งแล้ว ทำภารกิจไม่สน รู้จักคำว่าด้าด้าไหมท่านผู้ชม โอเค กูด้าได้จนเสร็จอะ เอาแล้วเครื่องปั่นไฟเหลืออีกสี่นาที ผมช่วยช่วยเพื่อนเสร็จผมจะไม่ฮิวให้มันนะ เดี๋ยวผมจะไปไอ้นี่ปั่นไฟต่อ เพราะผมเล่นสายจีเนียน่าจะเร็วกว่าคนอื่นอะ อีกอย่างไอ้เจ้านี่มันเล่นหมอด้วยเนี่ยให้มันฮิวตัวเอง ปึ๊บ เร็ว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  โอ้ย อ้าฮ่าฮ่าอ้ามันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้วโอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ย คิดว่าจะเดียซะอีกเออ หัวใจดวงที่สองของฉัน อันนี้เหลือใครบ้างเนี่ยยังไม่รู้เลย ไม่มีใครซ่อมไฟเลยอ่ะเซต เฮ้ย ไอ้หมอหมอหมอเอาเรื่องนะเอ้ย โอ้โห อันนี้ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าเราไม่สามารถโดดได้แล้ว หมอเอาเรื่องนะเอาหมอเอาเรื่องนะ หมอช่วยด้วยหมอ หมอบอกว่ากูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยกูจะไปช่วยมึงยังไง โอ้หมอ นู่นหมอ อ้าวแปลว่าเหลือหมอกับผมสองคนเหรอเนี่ยโอ้โห อ่า ไม่นะ แชทบอยแตกหมดเลยโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปหน้าจะมีอะไรหรือคลิปหน้าจะมีพวกเพื่อนเข้ามาเล่นหรือเปล่าก็รอติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊าย